สวัสดีครับมาพบกับช่องไร้สาระ Channel นะครับผม ตอนนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่วัดราชนัดดารามวรวิหารนะครับหรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่าวัดราชนัดดานะฮะ ซึ่ง จุดหลักที่ผมจะพาทุกคนมาวันนี้นะครับคือ นี่ฮะ โลหะปราสาทที่ทุกคนเคยเห็นกันนั่นเองนะฮะเวลาผ่านตรงแยกผ่านฟ้าลีลาศหรือว่าวิ่งเข้าถนนเส้นราชดำเนินนะฮะเชื่อว่าทุกคนต้องเคยเห็นแน่นอนนะครับผม แต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะขึ้นไปบนโลหะปราสาทนะครับผมจะพาเพื่อนๆเดินดูรอบๆบริเวณของวัดราชนัดดากันก่อนนะฮะพร้อมกับ เล่าประวัติวัดคร่าวๆให้ฟังนะฮะ วัดราชนัดดาเนี่ยครับผมสร้างขึ้นเมื่อสมัย 2389 นะฮะตรงกับปลายรัชกาลของสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับผม สร้างขึ้นในเนื้อที่เนี่ยประมาณ 25 ไร่นะฮะ ซึ่งสร้าง พระราชทานเป็นเกียรติแก่พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าหญิงโสมนัสวัฒนาวดีนะครับ พระองค์นะครับโปรดให้สร้างโลหะปราสาทแทนการสร้างเจดีย์นะฮะ นับเป็นโลหะปราสาทแห่งแรก ของไทยเลยนะครับผม โดยการสร้างเนี่ยสร้างเป็นอาคาร 7 ชั้นนะครับมียอดปราสาททั้งหมด 37 ยอดนะฮะ แล้วก็สำหรับสถาปัตยกรรมส่วนใหญ่ในวัดราชนัดดาเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นแบบยังเป็นแบบไทยอยู่นะครับพระอุโบสถก็มีช่อฟ้าใบลกาหางหงส์ปกตินะฮะนี่ครับส่วนนี้คือพระอุโบสถ อย่างที่ผมบอกเพื่อนๆไปตอนคลิปที่ไปอยุธยานะครับว่าพระอุโบสถจะต้องมีนะฮะใบเสมาซึ่งอยู่ในซุ้มนี้นะครับ นี่เป็นเสมาคู่นะฮะ เนาะส่วนหน้าบันเนี่ยครับก็ยังเป็นการลงรักปิดทองนะฮะ นี่แสงอาจจะน้อยไปหน่อย นี่ครับรูปภาพองค์พระประธานภายในวัดนะครับผมออกเสียงว่าพระพุทธเศรษฐุตมะมุนินนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวประปรายนะครับ ส่วนใหญ่เท่าที่ดูก็น่าจะเป็นชาวจีนฮะ นี่ครับผมองค์พระประธานฮะ งดงามทีเดียว นี่คือบรรยากาศภายในพระอุโบสถนะครับ ค่อนข้าง เย็นนะฮะ แล้วก็เงียบ ข้างบนก็จะเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังนะฮะ แต่ว่าก็มีร่องรอยการลบเลือนไปบ้างตามกาลเวลา แต่ยังคงเห็นได้ชัดเจนอยู่ฮะ ส่วนที่ บานหน้าต่างก็จะเป็นการลงรักปิดทองเหมือนกันนะครับ แต่เดิมเนี่ยเป็นลงรักปิดทอง แต่ตอนนี้ผม ไม่แน่ใจว่าเป็นการเขียนสีหรือเปล่านะฮะ เป็นภาพเทพพนมนะครับ นะครับผมส่วนพระวิหารนะครับผมก็จะเป็นประดิษฐานพระประธานนะครับ พระนามว่าพระพุทธชุติธรรมนราศพผมไม่แน่ใจว่าผม ออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับผม แล้วก็ยังมีพระรูปของสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่3นะครับซึ่งถอดแบบมาจากปราสาทพระเทพบิดรนะฮะ แล้วก็พระรูปของ ร.5นะครับอยู่ด้วย นะครับผม นี่ก็คือบรรยากาศภายในพระวิหารนะฮะ ก็จิตรกรรมฝาผนังก็จะเป็นลายดอกไม้นะครับผม ผมไม่แน่ใจว่าเรียกลายเครือเถาหรือเปล่านะ จรดเพดานนู่นเลยครับ ตัวโคมไฟก็จะเป็นโคมแบบเดียวกันกับใน โบสถ์นะฮะ ตัว วัดราชนัดดาเนี่ยตั้งอยู่แถวแถว ประตูผีนะครับแถวป้อมมหากาฬริมถนนราชดำเนินอยู่ตรงนั้นเลยสวนเลยนะฮะ นี่ถนนราชดำเนินนะครับ เห็นตรงนี้ครับผม ริมถนนราชดำเนินเนี่ยตรงสี่แยกผ่านฟ้าเนี่ยจริงๆแล้วมันจะมีโรงหนังอยู่นะครับเป็นโรงภาพยนตร์ศาลาเฉลิมไทยตั้งอยู่แล้วก็ มันก็เหมือนบังภูมิทัศน์โซนนี้อะครับผม สมัยจอมพลป.นะฮะที่สร้างศาลาเฉลิมไทยตรงนี้ขึ้น ต่อมาในพ.ศ. 2532นะครับผมก็ได้มีการรื้อศาลาเฉลิมไทยนะฮะ แล้วก็ สร้างเป็น ลานพระพามหาเจษฎาบดินทร์แทนซึ่งก็จะมีพระรูปของร.3อยู่ตรงนั้นด้วยนะฮะ ตรงข้างๆพระวิหารนะครับ ก็จะมีรูปแบบ รูปก่อนการบูรณะด้วยนะฮะ ตั้งแต่เป็นรูปแบบที่สร้างตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ ก็เห็นว่าก็จะมี วัชพืชขึ้นปกคลุมเต็มเลยนะฮะ แล้วก็มีรูปถัดมานะครับ ก่อนบูรณะแล้วก็ ตอนเริ่มบูรณะในสมัย 2520 นะฮะ แล้วก็เป็น 2550 ที่ หลายๆคนจะชินตากับยอดปราสาทที่เป็นสีดำนะฮะ ซึ่งจริงๆนั่นคือการที่บูรณะยังไม่เสร็จนะครับ ยอดปราสาทเนี่ยไม่ใช่เป็นสีดำนะฮะ จนกระทั่งมาบูรณะแล้วเสร็จ ใน 2563 นะครับ ก็คือรูปปัจจุบันเหมือนที่ทุกคนเห็นในปัจจุบันนี้เลยนะฮะ โลหะปราสาทนะครับเป็นชื่อดั้งเดิมของอินเดียนะฮะ ซึ่งเรียกมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล ก็หมายความตามตัวเลยครับ หมายถึงปราสาทที่มียอดเป็นโลหะนะครับ ปัจจุบันโลหะปราสาทเนี่ยฮะ เหลืออยู่แห่งเดียวภายในโลกนะครับ ก็คือที่นี่นะฮะ ภายในวัดนะครับ ก็จะมีจุดที่เป็นร้านค้าสวัสดิการของวัดด้วยนะฮะ มีโต๊ะเก้าอี้ให้นั่งนะครับ และตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปบนโลหะปราสาทกันแล้วนะฮะ พอได้มองใกล้ๆมัน ทองมันอร่ามจริงๆนะฮะ เวลาโดนแดดเนี่ยคงจะแบบ นะ สว่างไสวเปล่งประกายนะครับ ถ้าออกไปด้านตรงนี้ก็น่าจะเป็นกุฏิของพระนะครับ เดี๋ยวผมเดินหาทางขึ้นก่อน ไม่แน่ใจว่าขึ้นทางด้านไหน หรือว่าผมเดินอยู่ทางด้านหลังว่ะ พอมาดูใกล้ๆมันสวยมากๆเลยนะครับ เจอละ ทางเข้าน่าจะอยู่ทางด้านนี้ฮะ แหมแล้วผมก็เดินอ้อมซะรอบหนึ่งเลย <laughs> นี่ฮะ โลหะปราสาทนะครับ เปิดให้เข้าชมทุกวันนะครับ 9 โมงถึง 5 โมงเย็นนะฮะ ต้องถอดรองเท้าด้วยนะครับ พอเราเข้ามาก็จะเจอตู้นะฮะบริจาคเพื่อบูรณะโลหะปราสาทก่อนนะครับ เราก็จะเจอป้ายชี้บอกทางนะครับว่า นิทรรศการโลหะปราสาทเลี้ยวซ้ายพระบรมสารีริกธาตุหรือว่าขึ้นไปบนยอดโลหะเนี่ยขึ้นไปทางด้านนู้นนะครับ เดี๋ยวเรามาชมนิทรรศการกันก่อนนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีที่เห็นเนี่ยคือเป็นเก้าอี้ที่นั่งให้สำหรับคนมานั่งสมาธินะครับผมนี่ฮะมีป้ายบอกว่าเชิญนั่งสมาธิเจริญจิตภาวนานะครับ นี่ฮะนิทรรศการโลหะปราสาท ก็จะมีวิดีทัศน์ให้ชมด้วยนะครับ นะฮะ มูลเหตุการประดิษฐานโลหะปราสาทนะครับ คือเขาบอกว่า มีการกล่าวถึงพระมหากษัตริย์ต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะครับเพื่อสะท้อนเหตุการณ์ประวัติศาสตร์บ้านเมืองในแต่ละรัชสมัยได้เด่นชัดเลยนะครับว่า รัชกาลที่1ใครเป็นนักรบรบเก่งก็เป็นคนโปรดนะฮะ รัชกาลที่2ใครเป็นกวีก็เป็นคนโปรดนะครับ รัชกาลที่3ใครเป็นช่างสร้างวัดวาอารามถวายก็เป็นคนโปรด ก็ตามยุคสมัยของแต่ละช่วงครับผมสมัยรัชกาลที่1ก็ยังเป็นการเพิ่งตั้งกรุงก็ยังมีสงครามเก้าทัพมีศึกสงครามนู่นนี่นั่น ก็เป็นธรรมดาครับที่พระองค์จะทรงโปรดนักรบ ส่วนร.2ท่าน เชี่ยวชาญด้าน วรรณกรรมด้านกวี ก็เช่นกันครับก็ไม่แปลกที่ท่านจะ นิยมชมชอบกวีหรือว่าใครที่เป็นกวีอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนร.3ท่านเป็น เขาเรียกว่ายังไง นักการค้า การชอบการสร้างวัดวาอารามก็แน่นอนก็เหมือนร.1 ร.2ใครเป็นช่างใครเก่งเรื่องการสร้างวัดใครสร้างวัดถวายก็โปรดก็เช่นกันครับ แล้วก็จะมีคติของการสร้างโลหะปราสาทของศรีลังกาด้วยนะฮะ ที่นี่มีกล่าวถึงตำนานการสร้างตำนานโลหะปราสาทด้วยนะครับว่า โลหะปราสาทเนี่ยแห่งแรกเลยของโลกครับสร้างขึ้นที่อินเดียสมัยพุทธกาลนะฮะอยู่ณวัดบุพารามเมืองสาวัตถีซึ่งตอนนี้ สูญหายไปแล้วนะครับแล้วก็แห่งที่2สร้างขึ้นที่ประเทศศรีลังกา ปัจจุบันก็จะเหลือแต่ กองซากอิฐซากปรักหักพังนะครับผมราวพ.ศ. 387นะฮะที่สร้างขึ้น ส่วนแห่งที่3ก็คือตอนนี้ครับที่อยู่ที่เรายืนแห่งนี้วัดราชนัดดาที่กรุงเทพและก็ยังคงอยู่มาจนถึงปัจจุบันนะฮะ เริ่มสร้างเมื่อ 2389นะฮะ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่ บอกว่าส่วนประกอบทางสถาปัตยกรรมเนี่ยของโลหะปราสาทเนี่ยจุดไหนเรียกว่าอะไรบ้าง ภาพด้านนี้ก็จะเป็นนะฮะมี ลูกศรโยงเลข1เลข2เลข3เลข4เลข5นะฮะตรงนี้ก็จะบอกว่าเลข1เรียกอะไรเลข2เรียกอะไรเลข3เรียกอะไรนะครับ ตามนี้เลย ตรงนี้ก็คือส่วนคร่าวๆของ นิทรรศการโลหะปราสาทนะครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูด้านบนแล้วนะฮะ และตรงนี้นะครับก็มีรายละเอียดของการสร้างโลหะปราสาทนะครับว่า สถานที่ตั้งคือวัดราชนัดดาราม ผู้สถาปนาก็คือรัชกาลที่3นะครับผู้ออกแบบแล้วก็ควบคุมการก่อสร้างเนี่ยก็เป็นเจ้าพระยาบรมมหาพิชัยญาติทัตบุญนาคนะฮะขณะที่ดำรงตำแหน่งพระยาศรีพิพัฒนราชโกษานะครับ แล้วก็ มีการสร้างแบบจำลองนะฮะ ก็คือสร้างแบบจำลองของโลหะปราสาทเนี่ยด้วยไม้ระกำนะครับโดยพญาภักดีภูธรจันทร์ภักดีกุลนะฮะ แล้วก็จะมีรายละเอียดของสันฐานสถาปัตยกรรมนะครับเป็นอาคาร7ชั้นเรือนยอดมณฑป37ยอดฐานจัตุรัสกว้างด้านละ23วาทางขึ้นบันไดเวียนบริเวณกลางอาคารอะไรเงี้ยครับ ชั้นที่1ชั้นที่3ที่5เป็นคูหามีระเบียงรอบชั้นที่2และ4เป็นคูหาจตุรมุข ยอดบุษบก ส่วนยอดมณฑปล่างชั้นที่2เนี่ยนะฮะก็จะมี24ยอดมณฑปกลางชั้นที่4ก็จะมี12ยอด แล้วก็ชั้นที่7เป็นมณฑปยอดปราสาทประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุนะครับรวมทั้งหมดเป็น37ยอดนะฮะ ปรัชญาในการสร้างเนี่ย ปรัชญาการสร้างสถาปัตยกรรมในพุทธศาสนามักจะแฝงคติแทรกไว้เพื่อให้ผู้ปฏิบัตินะฮะระลึกถึงพระธรรมอันเป็นมรรคแห่งการนำไปสู่พระนิพพานนะครับด้วยสัญลักษณ์ที่ผูกไว้กับอาคารสถาปัตยกรรมทั้ง37ยอดนี้หมายถึงหลักธรรมในพระพุทธศาสนาที่เรียกว่า โพธิปักขียธรรม37ประการนะครับคือปัจจัยแห่งความหลุดพ้นสู่ดินแดนพระนิพพานประกอบด้วย สติปัฏฐาน4สัมมัปปทาน4อิทธิบาท4อินทรีย์4พละอินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7และมรรค8รวม37ประการนะครับ แหมจะเอาคร่าวๆนะแต่ก็ พูดสลัวเชียวฮะ นี่นะครับคือรูปแบบสันนิษฐานนะฮะ ไม่ใช่รูปแบบสันนิษฐาน รูปแบบตัวอย่างที่จำลอง ในแนวตัด ของโลหะปราสาทนะครับ เป็นลักษณะนี้ และตอนนี้นะครับ <coughs> เราก็กำลังจะขึ้นไปบนโลหะปราสาทกันแล้ว เขา ให้ช่วยกันเงียบๆนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นชั้นที่2นะครับ เป็นจุดที่อ่านหนังสือนะครับ มีหนังสือให้อ่านด้วยนะฮะ พอขึ้นมาตรงนี้แล้วสัมผัสได้เลยว่า บรรยากาศเงียบมากๆนะฮะ ก็จะมีหนังสือให้อ่านนะครับผม อ่านแล้วก็กรุณาเก็บเข้าที่เดิมนะครับ แล้วก็มีพระพุทธรูปนะฮะ อากาศไม่ร้อนนะครับ มีลมเอื่อยๆพัดมาด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบๆชั้น2ภายในตัวอาคารนะครับ ก็จะมีแผ่นป้ายอธิบายถึงหลักต่างๆในพระพุทธศาสนานะครับผม อย่างอันนี้ก็ อิทธิบาท4นะฮะ อันนี้ก็จะมรรค8นะครับ ก็จะมีแผ่นป้ายเนี้ย ติดอยู่เต็มผนังเลยฮะ อธิบายนะครับทั้งหมด ตรงนี้นะครับ ชั้นนี้ก็จะเป็น สถานที่เดินจงกรมนะครับ ก็จะมีจุดบอกว่าเราอยู่ตรงนี้ นะฮะ ชั้นนี้นะครับจะเล็กกว่านะฮะ จะเล็กกว่าชั้น2ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเห็นยอดปราสาท ตรงนี้ชัดเจนเลยฮะ สวยงามจริงๆครับมองใกล้ๆแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินจงกรมนะครับ คือภายในตัวปราสาทเนี่ย ก็จะเหมือนจะแบ่งเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็ตีเป็นตารางเป็นช่องๆเป็นทางเดินนะฮะ สวยงามจริงๆครับ นี่ก็เป็นเสา หัวบัวเป็นกลีบขนุนปะถ้าผมจำไม่ผิด ถ้าจำผิดขออภัยด้วยนะฮะใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะฮะ บางทีก็เบื่อในความเขลาของตัวเองนะ เรียกผิดๆถูกๆ <laughs> เคยจำได้ก็ลืมอะไรอย่างเงี้ย สำหรับที่ชั้น3ก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชั้นบนต่อนะฮะ จริงๆนะครับ อยากจะบอกว่า สถานที่น้อยจุดนะครับที่เรา จะได้ขึ้นมาอยู่ใกล้ชิดกับ ยอดโลหะ หรือว่ายอดปราสาท หรือ ใดๆก็แล้วแต่ที่เป็นสถาปัตยกรรมของวัด ของแบบไทย น้อยจุดที่เราจะได้ขึ้นมาอยู่ในพื้นที่สูงและอยู่ใกล้เห็นชัดเจนขนาดนี้นะครับ ถ้าใครมีเวลาอยาก มาเถอะครับอยากให้มาดูกันใกล้ๆนะฮะสวยงามมากจริงๆศิลปะไทยของเรานะฮะ อันนี้เราขึ้นมาถึงชั้นที่4แล้วนะครับ ชั้นนี้ก็จะเป็นโซนนั่งสมาธินะฮะ เหมือนเดิมเลยก็จะมีป้ายบอกนะครับ ชั้นนี้พื้นที่ก็จะแคบกว่าชั้นล่างนะครับ ก็จะมีคนมานั่งสมาธิอยู่ด้วยนะฮะผมพยายามไม่พูดเสียงดังนะครับ ตรงนี้ก็จะได้เห็น ชั้น3เนี่ยจะมี2 step ชั้น4เนี่ยจะมี2 step นะครับ step ตรงนี้ที่เป็นทางเดินกับตรงระเบียงด้านล่างนะฮะ เดินลงมาได้นะครับ เราก็จะได้ ยืนตรงนี้สัมผัสกับ ยอดปราสาท ชัดเจนอีกแล้วแล้วก็พร้อมกับ ลมเย็นๆที่พัดมาทักทายเรานะฮะ ลมเย็นจริงๆครับแล้ววันนี้อากาศเป็นใจนะครับไม่มีแดดนะฮะ ในส่วนของตัวยอดเนี่ยฮะตัวยอดของปราสาทเนี่ยซุ้มปราสาทเนี่ยก็จะเป็นฉัตรแล้วก็ข้างในบรรจุหลอดไฟไว้นะครับ เพื่อที่จะเปิดไฟยามค่ำคืนนะฮะ แล้วก็จะมีเหล็กคาดว่าน่าจะเป็นสายล่อฟ้านะครับ สำหรับใครจะขับรถมาเองเนี่ยทางวัดก็มีที่จอดรถนะครับ ที่จอดรถเยอะเลยทั้งรถใหญ่ทั้งมอเตอร์ไซค์สามารถขับมาเองได้เลยนะครับ ขับมาเที่ยววัดแล้วก็เที่ยวเสร็จชมอะไรเสร็จก็ ไปวัดอื่นหรือไม่ก็ไปหาของกินแถวย่านบางลำพูแถวโซนแถวนี้นะฮะ ก็มีของกินอร่อยๆเต็มเลยนะครับ ก็คือ1วันเที่ยวในโซนเกาะรัตนโกสินทร์เนี่ย มันมีที่เที่ยว เชิง พุทธศาสนาเชิงสถาปัตยกรรมเชิง วัฒนธรรมเนี่ยมีเยอะนะครับในโซนเกาะรัตนโกสินทร์ของเราเนี่ยครับอยากให้มาเที่ยวกันเยอะๆฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นหลังคาโบสถ์นะฮะ ส่วนตรงนั้นก็จะเป็นหอศิลป์สมเด็จพระนางเจ้านะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นบนต่อฮะ ชั้นต่อมานะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ เป็นทางเดินแคบๆแล้วก็ อย่างที่บอกครับชั้นยิ่งสูง ทางเดินก็จะยิ่งเล็กลงพื้นที่ก็จะยิ่งเล็กลงนะฮะ ส่วนยอดปราสาทแต่ละองค์เนี่ยก็จะเหมือนกันนะครับลวดลายเดียวกันนะฮะตกแต่งเหมือนกันครับ และชั้นที่6นะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ที่สามารถชมทัศนียภาพ ได้360องศาเลยนะฮะ แล้วก็จะมีป้ายบอกทางไปนมัสการพระบรมสารีริกธาตุที่ชั้นบนสุดทางด้านนี้นะครับ นี่คือชั้นที่7นี่นะครับ วิวกรุงเทพ ถัดจากวัดราชนัดดารามไปนิดนึงนะครับคือทางด้านนู้นนะฮะที่เห็นนั่นน่ะนั่นก็จะเป็นอีกวัดหนึ่งชื่อวัดเทพธิดารามนะครับ ซึ่งวัดนี้ก็จะมีความเป็นมาที่เกี่ยวข้องกับ สุนทรภู่ด้วยนะฮะเดี๋ยววันหลังผมจะพาไปถ่ายคลิปกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้คือทางขึ้นไปนมัสการพระบรมสารีริกธาตุที่ชั้นสุดท้ายนะฮะ ก็คือเป็นส่วนของชั้นที่เป็นยอดปราสาทแล้วนะครับ แต่ข้างในเราไม่สามารถเข้าไปได้นะฮะ เราก็ได้แต่นมัสการอยู่ข้างนอกนี้นะครับผม นี่ครับพระอบที่บรรจุพระอัฐิ พระบรมสารีริกธาตุนะครับ สีทองอร่ามตาจริงๆเลยฮะ รวมๆแล้วนะครับสำหรับโลหะปราสาทที่วัดราชนัดดานะครับ ควรค่าแก่การมาชมอย่างยิ่งนะครับ จริงๆผมอยากจะบอกว่าไม่อยากให้พลาดเลยจะด้วยซ้ำนะครับผม ศิลปะสถาปัตยกรรมของไทยเราเนี่ยยังมีอีกหลายๆที่ที่งดงามไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับ อยากให้เราคนไทย มาเที่ยวมาดูมาชมมาทำบุญกันสนับสนุนนะครับ อยากให้มากันเยอะๆนะฮะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปที่ไหนต่อ รอชมกันเลยนะครับผมจะพาไปเที่ยวที่อื่นอีกนะฮะแล้วก็ จะนำมาแบ่งปันให้ทุกคนได้ดูกันแน่นอน ซึ่ง ผมขอน้อมรับทุกคำติชมนะครับด้วยความที่ว่ายังเป็นมือใหม่เนาะหัดถ่ายเองหัดตัดคลิปเองอาจจะ ดูไม่ค่อยดีนักแต่ก็ อยากให้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ อยากให้ช่วยโปรโมทให้กันด้วยสักนิดนึงนะฮะ ชวนเพื่อนมาดูนะครับแชร์ออกไปเพื่อให้คนได้ช่วยรับรู้กันแล้วก็ ผมสัญญาครับผมจะพัฒนาให้ดีกว่านี้แล้วก็เราจะโตไปด้วยกันแน่นอนครับบ๊ายบาย